สวัสดีค่ะครูนกเล็กค่ะ วันนี้ครูนกเล็กจะมาแนะนำหนังสือวิชาภาษาไทยเล่มนี้ค่ะ ภาษาพาทีป.1 ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาฝึกอ่านพร้อมกับครูนกเล็กเลยนะคะ ภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่1เด็กๆอ่านตามที่คุณครูชี้นะคะ บทที่1ใบโบก ใบบัว รู้จักคำนำเรื่อง ตา งา ขา หู หาง งวง ใบโบก ใบบัว มา มี ดู ไม่ ใบโบก ใบบัว มา มา มาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัว ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา เก่งมากค่ะเด็กๆ แล้วพบกันบทต่อไปค่ะ